ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์หายากสวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC คลิปนี้ป.ปลา มาขายเหรียญของสะสม FC ฮะ นี่คือเหรียญ ตาพระจุลมงกุฎ สมัยรัชกาลที่4นะฮะตาพระจุลมงกุฎสมัยรัชกาลที่4ด้านหลังเป็นรูปช้างยืนพื้นอยู่กลางพระแสงจักร สภาพผ่านการใช้งาน สภาพผ่านการใช้งานประมาณนี้ FC ฮะ ใครอยากได้สามารถติดต่อช่องของป.ปลามาได้เลย FC ฮะนะทาง ID Line 0927928232 นะหรือไม่ก็ติดต่อมาทางเบอร์โทร FC ฮะนะก็ใช้เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะฮะ0927928232 ครับ FC ฮะนี่คือเหรียญชนิดราคา บาท 1 เนื้อเงินนะฮะสมัยรัชกาลที่ 4 ผลิตออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนตั้งแต่รู้สึกว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2403 นะฮะอายุของเหรียญเนี้ยโอ้โหไม่ใช่น้อยๆปี FC ฮะ ถ้าใครอยากได้นะฮะถ้าใครอยากได้ ผ่านการใช้งานสภาพนี้ ช่องของป.ปลาขายออกอยู่ที่เหรียญละ 1,400 บาท 1,400 บาทฮะหากสภาพ drop กว่านี้ราคาก็จะ drop กว่านี้หากสภาพสวยกว่านี้ราคาก็จะสูงกว่านี้ นี่คือเหรียญตาพระจุลมงกุฎสมัยรัชกาลที่4นะฮะ หายากแล้ว FC ฮะหาพบเจอได้ยากนะ ใครอยากได้ป.ปลาขายให้เหรียญนี้ FC ฮะเหรียญละ 1,400 บาทเท่านั้นเองนะฮะถ้าหากสภาพสวยๆนี้ก็ราคาก็จะสูงกว่านี้ นะโอเค FC ใครอยากได้เหรียญนี้ก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลามานะคลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญ นะฮะคลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญโอเคเนาะขายเหรียญ ตราพระจุลมงกุฎด้านหลังพระแสงจักรช้างยืนพื้นอยู่กลางกงจักรชนิดราคาบาทหนึ่งนะฮะ ใครอยากได้ติดต่อช่องของป.ปลามา FC ช่องทางการติดต่อก็ติดต่อมาทาง ID Line นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่า ID Line ฮะ0927928232 สามารถติดต่อกับแอดมินนะฮะเข้ามาซื้อเหรียญในช่องของป๋าได้เลย โอเค FC อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะฮะทุกวันป.ปลาจะมีไลฟ์สดป.ปลามาขายเหรียญด้วยกดติดตามช่องของป.ปลาไว้